สวัสดีครับ ผมช่างวัดผู้ถ่ายทำนะครับ ก็ จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ แอร์เคลื่อนที่ ถ้ามีมอเตอร์ปั่นน้ำเนี่ยมันดียังไงนะครับ คราวนี้เนี่ย เท่าที่ดูนะครับ ก็คือว่าแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้เนี่ยเป็นแอร์เคลื่อนที่ของยี่ห้อ Natural นะครับ ขนาด 12,000 BTU นะครับ ถ้าเท่าที่ดูแล้วนะครับ ว่าขนาด 12,000 BTU เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับ ขนาดเล็กมากๆนะครับ แต่ว่า เป็นขนาด 12,000 BTU เพราะ ทางผู้ผลิต คงจะต้องการที่จะลดในเรื่องของขนาดลงนะครับ และไอ้ความที่มันขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ไอ้ความที่มันขนาดเล็กเนี่ยนะครับ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องลดในส่วนของเรื่องของแผงรังผึ้งนะครับ ก็คือแผงรังผึ้ง คอยเย็นนะครับ แล้วก็แผงรังผึ้งคอยร้อน ถ้าสังเกตให้ดูให้ดีเนี่ยจะเห็นเลยว่าแผงรังผึ้งคอยเย็นเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กมากๆนะครับ แล้วก็แผงรังผึ้งคอยร้อนก็ขนาดเล็กนะครับ ถ้าเทียบอัตราส่วนระหว่างแอร์บ้านแล้วเนี่ย ขนาด 12,000 BTU เนี่ย นะครับ แผงรังผึ้งของแอร์บ้านจะใหญ่กว่าเยอะนะครับ ถ้าเราลองเทียบดูเรื่องของชั้นในเรื่องของแผงรังผึ้งให้ดีเห็นไหมครับว่า มันจะเป็นแผงรังผึ้งที่ลักษณะซ้อนกัน นะครับ ซ้อนกันเป็นชั้นนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยไอ้ความที่มันซ้อนกันเป็นชั้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการทำความเย็นเนี่ยมันลดลงไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกินกระแสไฟที่มันมากขึ้นนะครับ มากกว่าแอร์บ้านนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ในส่วนของการลดแผงรังผึ้งลงนั่นเองนะครับ ตัวนี้มันเป็นชนิดแบบ ตัวรุ่น2มอเตอร์นะครับ ก็จะมีมอเตอร์คอยเย็นตัวหนึ่งนะครับ มอเตอร์คอยร้อนตัวหนึ่งนะครับ แบ่งส่วนการทำงานอย่างชัดเจน ในส่วนของคอยเย็นก็คือจะมีมอเตอร์ที่ ดูดความเย็นจากแผงคอยเย็นนะครับ เป่าความเย็นเข้าห้องนะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์ในส่วนของคอยร้อนนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์นี่ฮะเห็นไหม คราวนี้เนี่ยเวลาที่ แผง คอมเพรสเซอร์ เกิดการตัดการทำงานนะครับ มันก็จะแยกส่วนกันนะครับ พอมันตัดการทำงานปั๊บเนี่ยมอเตอร์ในส่วนของตัวคอยร้อนเนี่ยนะครับ มันก็จะเลิกมันก็จะหยุดการทำงาน พร้อมคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้ความที่มันแยกส่วนแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันลดในเรื่องของขนาดของตัว เครื่องมันลงนะครับ เป็นตัว 12,000 BTU นะครับ คราวนี้เนี่ยไอ้ที่ผมแนะนำอ่ะก็คือผมจะแนะนำให้ เลือกแอร์เคลื่อนที่ที่เป็นแบบแยกส่วนแผงคอยเย็นและแผงคอยร้อนจะดีที่สุด นะครับ แล้วก็เลือกในเรื่องของ สมมาตรในเรื่องของตัวแผงรังผึ้งที่มันใหญ่ จะดีที่สุด นะครับ เพราะว่าไอการที่มันลดแผงคอยเย็นแผงคอยร้อนลงเนี่ยปุ๊บเนี่ยหนึ่งในเรื่องของกระแสแน่นอนกระแสมันก็จะกินมากขึ้นนะครับ กระแสก็มันกินมากขึ้น ตัวนี้ 12,000 BTU ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ประมาณสัก 4.8 แอมป์ ถึง 5 แอมป์ ผมจะมาสาธิตให้ดูว่า ถ้าเราไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมีในส่วนของแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง ปล่อยน้ำทิ้งนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของมอเตอร์ ปั่นน้ำที่อยู่ด้านในนะครับ เป็นตัวปั่นน้ำ นะครับ คือมันจะกลั่นน้ำจากด้านบนนะครับแล้วก็ลงมาที่แผงคอยร้อนด้านล่าง สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำไหลออกจากเครื่องผมเนี่ยจะแนะนำให้ดูในเรื่องของฐานน้ำบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีรูระบายน้ำลงไปที่แผงคอนเดนเซอร์แผงคอยร้อน นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ารูระบายน้ำด้านบนเนี่ยที่อยู่ใต้แผงรังผึ้งคอยเนี่ยมันเกิดการอุดตันนะครับก็จะเจอปัญหากันบ่อยๆเลยก็คือว่า น้ำไหลหยดออกนอกเครื่องนะครับคราวนี้เนี่ยผมแนะนำให้มาตรวจเช็คตรงนี้นะครับก็คงจะต้องทำการรื้อตัวชุดโฟมนี้ออกนะครับแล้วก็งัดแผงรังผึ้งนี้ขึ้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดจะดูให้จะให้ดูว่า อันนี้จะเป็นถาดน้ำที่รอง แผงคอยเย็น นะครับแล้วมันจะไหล ลงมาตามช่องตรงใต้แผงคอยเนี่ยจะมีในส่วนของ รูระบายน้ำ นะครับ พอน้ำกลั่นตัวจากตัวแผงคอยด้านบนปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะไหลลงคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลออกนอกเครื่องเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นปัญหาที่คนเจอกันประจำเลยสำหรับคนที่ใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับใช้ไปสักประมาณสัก1 ปีจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ คือถาดน้ำด้านบนเนี่ยนะครับ มันบริเวณที่รูในเรื่องของที่อยู่ใต้แผงคอยเนี่ยมันจะ เกิดการอุดตันนะครับคุณต้องทำการรื้อล้างนะครับงัดแผงรังผึ้งขึ้นมาค่อยๆงัดออกแล้วก็ทำการรื้อล้างนะครับ คราวนี้เนี่ยจะให้ดูในเรื่องของตรงนี้นะครับ ถ้าดูดีๆนะตอนนี้นะกระแสจะอยู่ที่ดูนะครับ4เดี๋ยวนะครับ 4.6 แอมป์นะครับ พอผมฉีดน้ำเข้าไปที่ตัวแผงคอยร้อน นะครับ ฉีดน้ำเข้าไปที่แผงครับ จะได้ยินเสียงมอเตอร์ปั่นน้ำทำงาน นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยจากกระแส 4.8 เมื่อกี้เนี้ยลดลงมาเหลือ 4.0 แล้วเห็นไหมครับเห็นไหม เพราะไอ้ความที่ว่ามัน reuse น้ำของมันเองเนี่ยเอาไประบายแผงคอยล์ร้อน นะครับ ก็เลยทำให้กระแสมันลดลงแต่ เดี๋ยวพอน้ำที่มัน reuse เนี่ยปุ๊บเนี่ยนำกลับไปใช้ใหม่เนี่ยปุ๊บเนี่ย ระบายในแผงคอยล์ร้อนหมดปุ๊บเนี่ยนะครับ กระแสมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม อยู่ที่ประมาณสัก 4.8 แอมป์สำหรับรุ่นนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเดี๋ยวกระแสมันจะขึ้นมาไล่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าน้ำที่มัน reuse อยู่ที่ใต้เครื่องนะครับ มัน reuse หมด มันนำกลับไปใช้หมดนะครับ คราวนี้เนี่ยไอความที่ว่าตัวนี้เนี่ยมันลดขนาดในเรื่องของแผงรังผึ้งคอยล์ร้อนลงนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ เพราะว่าแผงรังผึ้งคอยล์ร้อนมันถูกลดลง นะครับพอมันกั่นน้ำปั๊บน้ำก็เอาไปใช้หมดนะครับ สำหรับหน้าร้อน ก็ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ปั่นน้ำ เสียนี่ คิดว่า ถ้าเกิดว่าหน้าร้อนมากๆปุ๊บมันจะระบายความร้อนออกไม่ทันนะครับมันก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์เกิดการตัดตัวมันเอง นะครับ เห็นไหมครับพอผมยิ่งใส่น้ำเข้าไปปั๊บกระแสมันยิ่งลดลงนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในเรื่องของมอเตอร์จะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งที่เป็นตัววิทน้ำปัดน้ำอยู่ถ้าเกิดฟังเสียงดูจะได้ยินเสียงนะครับ เสียงเหมือนมีอะไรตีน้ำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแอร์เคลื่อนที่ไม่จำเป็นต้องต่อท่อน้ำทิ้ง สำหรับบางรุ่นเท่านั้นที่ไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำนะครับอย่างประเภทอะโคนิติก จะไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำสำหรับรุ่น 7,000 ถึง 9,000 BTU จะไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำนะครับแต่สำหรับอะโคนิติก 12,000 BTU ขึ้นไปจะมีมอเตอร์ปั่นน้ำนะครับ ก็จะแนะนำให้ น้องๆเลือกแอร์เคลื่อนที่หนึ่งคือให้มันมีมอเตอร์ปั่นน้ำจะดีที่สุดเพราะว่าน้ำมันจะเป็นตัวช่วย reuse ในเรื่องของ การระบายความร้อน นะครับ คราวนี้เสียงถ้าเกิดฟังเท่าที่ฟังเสียงเนี่ยจะ เริ่มเห็นว่าเสียงมันเริ่มเบาลงไปแล้วเสียงมอเตอร์จิ๊ดจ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 ๊ด ปั่นน้ำนะครับ สำหรับใครที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ ที่มีรุ่นที่มีระบบมอเตอร์ปั่นน้ำก็ไม่ต้องต่อท่อน้ำทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณี น้ำขึ้นเต็ม นะครับ ก็ให้ทำการปล่อยน้ำทิ้งที่จุกด้านล่างนี้นะครับ แต่จะเป็นบางครั้งนะครับ สำหรับช่วงที่อากาศมันชื้น ช่วงหน้าหนาว นะครับช่วงหน้าฝนนะครับจะมีในเรื่องของน้ำเต็มบ้าง หรือใครจะใช้งาน ช่วงกลางคืนเป็นหลักไม่ได้ใช้กลางวันนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำเต็มนะครับแต่ จริงๆแล้วน้ำมันจะเต็มยากมากนะครับ แต่ถ้าของใคร มีปัญหานะครับ เช่นใช้ไปประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงแล้วน้ำเต็มเนี่ยนะครับผมให้วิเคราะห์ได้เลยว่า มอเตอร์ปั่นน้ำคุณเสียนะครับถ้าคุณไม่ทำการเปลี่ยน นะครับคุณก็จะต้องทำการต่อท่อน้ำทิ้งที่ด้านล่างนี้นะครับ แต่ คุณก็จะไม่มีในเรื่องของ น้ำที่ไปช่วยในเรื่องของการระบายแผงคอยล์ร้อน นะครับมันก็ทำให้เวลาหน้าร้อนปุ๊บแอร์คุณ มีการตัดการทำงาน คอมเพรสเซอร์เกิดความร้อน protect ตัวเอง หน้าร้อนจัดๆจะมีปัญหานะครับ ก็แนะนำให้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับขั้นตอนการรื้อก็ ยากพอสมควรนะครับก็จะต้องรื้อหมดเลยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ปั่นน้ำจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านในที่สุด อยู่ด้านในลึกที่สุดนะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำเป็นตัวช่วยเลี้ยงแผงคอยล์ร้อน นะครับ แอร์มันก็จะเย็นมากขึ้นนะครับในส่วนของแอร์นะครับส่วนของความเย็นแอร์นะครับ ก็จะเย็นมากขึ้นนะครับ เนื่องด้วยว่า มันจำเป็นพอสมควรครับต้องมีในเรื่องของมอเตอร์ปั่นน้ำ นะครับ ไปช่วยเลี้ยงระบายแผงระบายคอยล์ร้อนนะครับ ก็จะย้ำว่าถ้าเกิดว่า สังเกตดูดีๆจะมีถาดน้ำ2ชั้นนะครับถาดชั้นบนนะครับกับถาดชั้นล่างนะครับ ถาดชั้นบนจะรับน้ำจากแผงคอยล์เย็นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำไหลออกนอกเครื่อง ปัญหายอดฮิตกันนะครับ คือเปิดปุ๊บน้ำไหล เต็มพื้นเลยแหละปกติแล้วแอร์เคลื่อนที่จะน้ำไม่ไหล ออกนอกเครื่องนะครับ เวลาเครื่องมันเต็มมันจะมีในเรื่องของตัวลูกลอยเป็นตัวตัดการทำงานเซ็นเซอร์ลูกลอยนะครับเป็นตัวตัดการทำงาน นะครับ น้ำมันจะไม่มีทางล้นออกมานอกเครื่องนอกจากว่าถาดน้ำด้านบนมันเกิดการอุดตัน นะครับเพราะว่ารูระบายที่มันอยู่บริเวณใต้แผงรังผึ้งเนี่ยมันเกิดการ ตันนะครับคุณก็ต้องทำการรื้อ สำหรับตัวนี้ ก็เหมือนเดิมเอามาซ่อมรั่ว ขออภัยถ่ายย้อนแสงภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยว ขออนุญาตแกะกรอบโทรศัพท์ออกก่อน ก็ไม่ชัดเหมือนเดิม นะครับขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึง มันเป็นเพราะว่าแสง นะครับมันย้อนแสงนะครับ ตัวนี้เอามาซ่อมเรื่องรั่ว นะครับ สำหรับน้องๆมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไม่เย็น นะครับ คอมเพรสเซอร์เดินนะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงคอมเดินแต่ว่าไม่มีความเย็นให้วิเคราะห์ได้เลยว่า ของคุณรั่วแน่นอนนะครับ หรือว่าลอง รื้อโครงเครื่องดูแล้วดูบริเวณตรงนี้นะครับ ข้อตรงนี้ต่างๆของตัวแผงคอยเย็น ถ้าน้ำยาเต็มระบบนะครับมันจะต้อง ฉ่ำอย่างนี้นะครับมีหยดน้ำเกาะทุกข้อนะครับแต่ถ้าสำหรับของใคร ที่ไม่มีหยดน้ำเกาะ นะครับหรือเป็นน้ำแข็งบางจุดนะครับเห็นเป็นน้ำแข็งบางจุด ก็ให้วิเคราะห์ได้เลยว่า น้ำยาของคุณรั่ว นะครับส่วนใหญ่แล้วให้เช็คเบื้องต้นก็คือให้ตรวจสอบดูว่า มันรั่วตรงไหนนะครับมันก็จะมีในเรื่องของน้ำมันออกมานะครับ แอร์เคลื่อนที่ที่ลดในเรื่องของราคาลงนะครับราคาไม่แพงส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเรื่องแผงรังผึ้ง เกิดการรั่วนะครับค่อนข้างเปราะพอสมควรเท่าที่ผมเจอนะครับ ทั้งนั้นเลยเอามาให้ผมซ่อมนี่ แผงรังผึ้งรั่วทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของซ่อมได้นะครับในส่วนของท่อมันแตกนะครับเกิดการแตกนะครับ หรืออายุการใช้งานมันไม่นานนะครับ ก็พอจะเชื่อมได้อยู่หรือถ้าผมจะเชื่อมอยู่บริเวณด้านในนี้นะครับ มันแตกนะครับ ลูกค้าใช้มาแล้ว2 ปี แต่ถ้าเกิดว่าบางยี่ห้อที่ราคาไม่สูงพวกยี่ห้อราคาไม่สูงนะครับราคาไม่ พวกยี่ห้อที่ไม่ดังนะครับราคาไม่สูงเอามาทำตลาดกันนะฮะส่วนใหญ่พวกนี้แผงรังผึ้งจะเปราะมากๆเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้ซื้อ เป็นพวกที่มันมี แบรนด์นิดหนึ่งนะครับ อย่างยี่ห้อ JPX อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ แผงรังผึ้งแข็งแรงทนทานนะครับ ในเรื่องของอะไหล่นะครับทนทานแล้วก็เป็นแบบประเภทพวกแยกมอเตอร์นะครับแยกแผงรังผึ้ง มีมอเตอร์ปั่นน้ำนะครับ ที่สำคัญคือลมไกล6 เมตรนะครับ ปริมาตรในเรื่องของแผงรังผึ้งไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ลดแบบนี้ลดแผงรังผึ้งลงนะครับไม่ใช่ซ้อนกันนะครับแผงรังผึ้งของยี่ห้อ JPX จะใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น จะกินกระแสไม่สูง นะครับ แต่ ลมทำกำลังลมได้ไกล 6 เมตรสำหรับรุ่น 9,000 BTU ถึงรุ่น 15,000 BTU และมีกล่องบล็อกลม อันนี้คือข้อเสียของแอร์เคลื่อนที่คือ มันจะดูดอากาศในห้องเราออกไปทิ้งด้วยนะครับ หมายความว่าอากาศด้านบน นะครับหมุนเวียนในห้องนะครับ แล้ว ในเนื่องจากเรื่องของการออกแบบของตัวมันเองนะครับ มันก็จะดูดอากาศในห้องเราออกไปทิ้งด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ได้ออกแบบมาให้ ต่อกล่องอากาศ คุณต้องดูด้วยนะครับว่า